สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำสินค้านะคะ เป็นคลิปหนีบนะคะ ตัวจับ ที่จับมือถือ เป็นสายยืดนะคะ ส่วนประกอบของตัวจับก็จะมี ตัวหมุนเกลียวตรงนี้นะคะ สามารถหมุนได้อิสระ วิธีการที่จะขันให้แน่นนะคะ ก็คือ ประกอบครั้งแรกค่ะ มันจะถอดออกมาแบบนี้นะคะ จะมีน็อตกับตัวกลม แล้วก็ตัวฝาเกลียวนี่ค่ะ ใส่ฝาเกลียวเข้ามาแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วใส่หัวจุกเข้าไปนะคะ แล้วก็หมุนเกลียวค่ะ หมุนให้แน่นขนาดที่เราต้องการนะคะ เพราะว่าบางทีตอนที่เราจับมือใช้ตัวปักคีบเนี่ย จับมือถืออยู่เนี่ยค่ะ มันจะต้องการความแน่นนิดหนึ่งตามองศาที่เราต้องการ วิธีการใช้ก็หนีบคลิปนะคะ สามารถยืดได้ ดัดได้ตามที่เราต้องการ เราจะเอามุมไหน ถ่ายคลิปแบบไหนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ยืดได้ตามต้องการ ตัวนี้จะมีฟองน้ำนะคะ เพื่อป้องกัน เป็นรอย ตรงนี้ด้านในสามารถใส่มือถือได้ แล้วก็มีฟองน้ำค่ะ ป้องกันมือถือเป็นรอยด้วย ความกว้างของมือถือก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือหน้าจอตามยาวของเราใช้ได้เลย ตามกว้างตามยาว ตัวนี้ค่อนข้างจะแน่นนะคะ ตัวโชคที่สามารถหมุนได้อิสระนี่ก็ดีค่ะ แน่นแล้วก็ไม่ทำให้มือถือของเราหล่นง่ายด้วย ค่ะ จบการรีวิวเพียงแค่นี้ค่ะ